ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ค่ะ ชื่อศุภิชฏา โพธิวราพรรณค่ะ
ค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อมดค่ะ
ค่ะ มดตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
เอ็น สอง ค่ะ
ค่ะปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ตอนนี้ทำงานเป็นเลขาแล้วก็ล่ามอยู่ค่ะ
ค่ะอยู่บริษัทอะไรนะคะ
บริษัทโทเอเน็กไทยแลนด์ค่ะ เป็นพวกบริษัทเซ็ตระบบไฟฟ้าให้กับตามโรงงาน
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่
อยู่ที่แถวทองหล่อเอกมัยอะค่ะ
อ๋อใกล้ๆเองนะคะ
ในกรุงเทพค่ะ
ค่ะค่ะอยากเรียนถามถึงความรู้สึกหรือว่าความประทับใจอะไรบ้างเมื่อคุณมดได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์นะคะ
อืม ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะก็ต้องบอกเลยว่าอาจารย์แบงค์เป็นคนที่ทุ่มเทในการสอนมาก คือไม่เคยเจออาจารย์คนไหนหรือว่าคืออย่างมดอะค่ะไปเรียนหลายคอร์สมาก คือเรียนทั้งสนยสสทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คือแบบไม่เคยเจออาจารย์ที่ทุ่มเทแม้กระทั่งแบบหมดเวลาเรียนก็ยังจะแบบว่าสอนต่อ แล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งคือมดเคยไปเรียนที่ญี่ปุ่นมา แต่เนื่องจากว่าการเรียนที่ญี่ปุ่นเนี่ยคนญี่ปุ่นสอนและเพื่อนในคลาสเนี่ยเป็นเด็กต่างชาติ ซึ่งความกระตือรือร้นมันก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ในเรื่องของความเข้าใจเนี่ยเด็กไทยจะมีปัญหามาก แต่พอมาเรียนที่นี่เรารู้สึกว่าตรงจุดที่เราไม่เข้าใจตอนที่เราเรียนที่ญี่ปุ่น เราถามอาจารย์ถามไปหลายรอบ เข้าห้องพักอัดแบบเข้าห้องพักครูเป็นว่าเล่นเข้าห้องแบบบ่อยมาก แต่ก็คือมันมันยังไม่ได้คำตอบที่เราต้องการ แต่พอมาเรียนที่นี่เรามารู้สึกแบบเอ้ยจริงด้วยอะทำไมแบบอ๋อมันแค่นี้นี่เอง แล้วมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันไปปิดตรงรูรูที่บกพร่องอะค่ะให้ให้แบบมันโอเคขึ้นซึ่งตอนนี้มดว่าคือเจ้านายก็ชมอะนะคะว่าเอ้ยทำไมแบบภาษาญี่ปุ่นถูกถูกต้องขึ้นมันก็อืม <laughs> ถูกต้องขึ้นก็เลยรู้สึกแบบมีกำลังใจว่าเออเจ้านายเห็นแต่ว่าคือแบบบางทีเราจะไม่รู้ว่าตัวเราเก่งแล้วคือเริ่มเก่งเรียนมาประมาณเกือบเกือบหนึ่งเดือนได้มั้งคะคือคนอื่นรู้สึกแต่บางทีเราไม่รู้สึกแต่บางบางทีเรารู้สึกว่าเราฟังแล้วเราก็เข้าใจดีกว่าตอนที่ก่อนหน้านี้อะค่ะอืมซึ่งมดคิดว่ามาเรียนที่นี่แล้วมันคุ้มอะแล้วแบบรู้สึกอยากเรียนคอร์สต่อต่อไปคอร์สล่ามคอร์สอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเรียนแน่นอนแล้วก็คือแบบอาจารย์เขาจะแบบเป็นคนที่แบบไม่ห่วงวิชาความรู้เลยอะคือแบบถ้ารู้อะไรเงี้ยใส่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 มีแต่พวกเราเนี่ยแหละที่จะแบบอาจารย์คะหมดเวลาแล้วค่ะ <laughs> คือแบบคือเวลาเรียนอะไม่เคยเบื่อเลยคือแบบหกชั่วโมงหรือว่าห้าชั่วโมงคือแบบมันไม่เบื่อเหมือนตอนที่แบบคือที่ญี่ปุ่นอะค่ะแค่ชั่วโมงเดียวหนูก็เบื่อ